สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมก็กลับมาสู่ในคลิปพูดถึงอนิเมะอีกเช่นเคยซึ่งในคลิปนี้ก็จะเป็นการพูดถึงอนิเมะที่มีชื่อเรื่องว่าชุดกะลาสีของน้องอาเคบินะครับผมเป็นอนิเมะอีกเรื่องหนึ่งที่ฮิวหัวใจผมเอามากๆเลยไม่ว่าจะเป็นทั้งเนื้อเรื่องหรือความน่ารักที่เรื่องนำเสนอมาให้แล้วก็เช่นเคยครับผมคลิปนี้ก็จะมีการพูดถึงเนื้อหาสำคัญในอนิเมะชุดกะลาสีของน้องอาเคบินะครับซึ่งที่จริงมันไม่มีน้องหรอกผมเติมให้ชื่อน้องน่ารักผมก็เลยเรียกไปงั้นแหละฮะเพราะฉะนั้นนะครับใครที่ยังไม่ได้ดูก็ข้ามคลิปนี้ไปก่อนได้เลยครับผมส่วนใครที่ดูมาแล้วแล้วอยากจะพูดคุยเรื่องอะไรต่างๆในเรื่องเนี่ยก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับผมโอเคอนิเมะชุดกะลาสีของอาเคบิจะเป็นอย่างไรจะดีหรือไม่ก็มาติดตามรับชมในคลิปกันได้เลยครับผม
ฉันเองจะทำได้ไหม ทำยังไง ความกลัวที่พุ่งหาเธอคนที่แสนไกล ฉันจะทำลายความหวาดกลัวเหล่านั้นออกไปได้มากเพียงใด
อย่างแรกเลยนะครับผมก็ขอพูดถึงการนำเสนอของเขาก่อนเลยแล้วกัน เขาจะนำเสนอตามลำดับขั้นตอนครับ เป็น 1 2 3 เลย และในระหว่างที่เขาดำเนิน 1 2 3 เนี่ย เขาก็จะมีการใส่เนื้อหา ใส่ปมปัญหา แล้วก็ใส่ความน่ารักเอาไว้ในแต่ละช่วงแต่ละตอนด้วย เปิดมาตอนแรกนะครับ เขาก็แนะนำให้เรารู้จักกับตัวละครหนึ่งนะครับที่มีชื่อว่าโคมิจิอาเคบิจังนะครับผม ซึ่งน้องเป็นนางเอกของเรื่องนี้นั่นเอง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ เรื่องนี้ไม่มีพระเอกนะครับผม ซึ่งมันจะเป็นการเล่าเรื่องแบบให้ตัวละครหญิงเป็นตัวดำเนินเรื่องหลักนั่นเอง ซึ่งถ้าไม่มีตัวละครผู้ชายเนี่ย มันก็จะตัดปัญหาเรื่องความรักๆใคร่ๆออกไปได้นะครับ พูดง่ายๆคือไม่ต้องเล่น moment พวกนี้แล้ว ก็เล่น moment ที่เกี่ยวกับผู้หญิงหรือชีวิตประจำวันอะไรอย่างนี้ และนี่ก็เป็นดาบสองคมอีกเช่นกันครับผม เพราะว่าถ้าเป็นผู้ชายที่เขาไม่ได้เข้าใจการกระทำหรือบริบทของผู้หญิงในเรื่องเนี่ย มันก็อาจทำให้เขาเนี่ยไม่รู้สึกอินหรือไม่รู้สึกตามเรื่องที่เขาอยากจะนำเสนอครับ มันก็เลยอาจจะทำให้รู้สึกเบื่อได้ ต้องขอยอมรับว่าในช่วงแรกๆผมก็เป็นหนึ่งในนั้นครับ ประมาณ2ตอนหรือ3ตอนแรกนะครับ ผมนี่แทบไม่ได้สนใจอะไรเลย ไอ้ช่วงที่ผมไม่ได้สนใจเนี่ยใน2ตอน3ตอนแรกเนี่ยมันก็จะมีเนื้อหาที่มันเป็นเนื้อหาสำคัญอย่างเช่นว่าน้องอาเคบิเนี่ยเรียนอยู่คนเดียวมาตั้งแต่เด็กเล่นคนเดียวมาตั้งแต่เด็กพูดได้ง่ายก็คือไม่มีเพื่อนตั้งแต่เด็กนั่นแหละครับแต่ที่ผมรู้สึกตัวอีกทีเนี่ยก็น่าจะอยู่ในช่วงกลางๆเรื่องแหละครับที่มีการนำเสนอแบบจริงๆจังๆอีกครั้ง ซึ่งก่อนหน้านี้เขาก็แค่หยอดไว้ครับแค่โปรยไว้ตามทางเท่านั้นเอง ซึ่งหลังจากที่ผมรู้ปมปัญหาตรงนี้เข้าถึงตรงนี้แล้วเนี่ยมันก็ทำให้ผมเนี่ยอยากรู้เรื่องว่าเรื่องจะไปต่อยังไง และพอผมอยากติดตามเรื่องต่อไปเนี่ยมันก็ทำให้ผมเนี่ยเอาใจช่วยน้องอาเคบิทุกตอนเลยก็ว่าได้ครับเอาใจช่วยว่าน้องจะหาเพื่อนได้ไหมมันจะมีโมเมนต์อะไรเกิดขึ้นระหว่างน้องอาเคบิแล้วก็เพื่อนๆหรือเปล่าซึ่งตัวของน้องอาเคบินะครับก็อยากเป็นคนที่ดูดีเหมือนกับไอดอลที่น้องชื่นชอบที่มีชื่อว่ามิกิจังนะครับผมอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับสำหรับใครที่ไม่ได้สนใจเหมือนผมที่ดูในช่วงแรกนะครับคุณอาจจะไม่เข้าใจในบริบทต่างๆที่เรื่องนำเสนอนะครับในการดูครั้งแรกอะผมว่าถ้าคนไม่สนใจอะยังไงมันก็ไม่เข้าใจอยู่แล้วครับผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับอันนี้ยอมรับเลยบริบทต่างๆที่คุณอาจจะยังไม่เข้าใจในการดูครั้งแรกนะครับผมก็เป็นหนึ่งในนั้นครับผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแล้วตอนแรกผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องทำอย่างงู้นทำไมต้องอย่างนี้แต่พอดูจบแล้วเนี่ยแล้วผมก็ต้องมานั่งทำคลิปนี้เนี่ยผมก็เลยไปดูซ้ำเพื่อที่จะเก็บข้อมูลนะครับเก็บความรู้สึกที่ผมอาจจะพลาดไปซึ่งใช่ครับผมพลาดจริงๆมันมีอย่างอื่นที่ผมมองข้ามไปเยอะมากซึ่งเรื่องอะไรเดี๋ยวผมจะเอาไว้เล่าในหัวข้อความอิ่มเอมใจที่เรื่องนี้มอบให้แล้วกันนะครับจุดเด่นของเรื่องนี้คือความน่ารักครับแล้วก็ภาพที่สวยงามเอามากๆเรื่องเขาจะนำเสนอแบบน่ารักนะครับคือการเล่าเรื่องอาจจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปมันก็มีจังหวะบางทีที่อาจจะเร็วไปบางจังหวะที่ช้าไปแต่ว่าตรงจุดนี้นะครับเขาก็ไม่ได้ทำอะไรที่มันผิดพลาดจนถึงขั้นที่เราดูแล้วหงุดหงิดเลยถึงแม้ผมจะบอกว่าเรื่องนี้มีจุดเด่นตรงความน่ารักแต่ว่าเขาก็ไม่ลืมที่จะใส่เนื้อหาที่เหมาะสมกับเรื่องมาให้เรานะครับอย่างเช่นฉากนี้เป็นการเปิดเรียนวันแรกและน้องอาเคบิเนี่ยก็เป็นกังวลเอามากๆครับกังวลเรื่องที่จะต้องเจอผู้คนที่ไม่รู้จักซึ่งคนแรกที่น้องอาเคบิได้รู้จักด้วยนะครับแล้วก็เป็นเพื่อนคนแรกอีกด้วยเป็นตัวละครผมสีเหลืองนะฮะที่มีชื่อว่าคิสกิเอริกะนะครับแล้วก็มีบทสนทนาที่ต้องคุยกันและการคุยกันของพวกน้องนะครับมันก็ทำให้น้องอาเคบิเนี่ยได้รู้ว่าคนที่กังวลหรือคิดมากแบบน้องเนี่ยมันก็ไม่ได้มีแค่น้องคนเดียวมันก็เลยทำให้น้องอาเคบินะครับมีกำลังใจในการเข้าหาเพื่อนมากขึ้นแล้วก็มีความมั่นใจมากขึ้นแล้วการที่น้องอาเคบิบอกว่าอยากมีเพื่อนเยอะๆมันก็ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับน้องเอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้มากจนถึงขั้นมีการจดชื่อมีการจดข้อมูลของเพื่อนไว้ด้วยอันนี้ก็เป็นเรื่องราวคร่าวๆนะครับที่ผมยกตัวอย่างมาการนำเสนอของเขาก็จะเป็นในรูปแบบนี้นะครับเกือบทั้งเรื่องเลยอาจจะมีเปลี่ยนในช่วงกลางเรื่องแล้วก็ช่วงท้ายเรื่องที่เปลี่ยนการเล่าเรื่องนิดหน่อยก็ต่อจากที่ผมเล่ามาก่อนหน้านี้หลังจากนี้ก็จะเป็นการเข้าหาเพื่อนๆหรือตัวละครอื่นๆที่มีนิสัยและบุคลิกที่ต่างกันออกไปซึ่งใครชอบการเข้าหาของน้องอาเคบิแบบไหนกับใครเนี่ยก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับส่วนตัวผมไม่ได้รู้สึกอะไรเป็นพิเศษนะครับถ้าจะมีมันก็เป็นแค่เฉพาะบางซีนบางฉากแล้วก็การนำเสนอของเขาครับยังมีการใช้ sound ประกอบในการนำเสนอเรื่องถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยได้ใช้บ่อยในเรื่องก็เหอะมันก็คือในช่วงสุดท้ายของเรื่องนะครับที่มีการใช้ประกอบการเล่าเรื่องในช่วงกีฬาสีนั่นเอง จุดนี้เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่ผมชอบในการนำเสนอของเขามากๆคือมันกระชับแล้วก็ทำออกมาได้ประทับใจมากๆครับเพราะว่าการทำอย่างนี้เนี่ยมันเลยมีเวลาในการเล่าในจุดอื่นหรือเนื้อหาอื่นๆที่เขาอยากจะเสริมหรืออยากจะเล่านะครับน้องอาเคบิเป็นอีกตัวละครหนึ่งนะครับที่ออกมาพร้อมๆกับน้องมารินเลยแต่ว่าแหมความไวฟุมันสู้น้องมารินไม่ได้เพราะว่าน้องแซ่บกว่านะฮะแต่ถึงอย่างนั้นนะครับความน่ารักของน้องอาเคบิผมว่ามันก็ไม่ได้เป็นสองรองใครเลยนะครับทั้งเรื่องนะครับคือทุกตอนเลยก็ว่าได้นะครับมันไม่ต่างจากอนิเมะหนุ่มเย็บผ้ากับสาวนักคอสเพลย์เท่าไหร่เลยที่ต่างมันก็คือความน่ารักที่เขานำเสนอมันคนละรูปแบบกันครับความน่ารักของน้องอาเคบิจะเป็นรูปแบบที่ดูแล้วน่าเอ็นดูไม่ใช่ความน่ารักแบบเซ็กซี่เหมือนน้องมารินในช่วงที่ผมพูดไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะ insert ภาพขึ้นเรื่อยๆนะครับมันมีช็อตที่น่ารักแล้วก็น่าเอ็นดูของน้องเยอะมากๆในเรื่องเลยที่บอกว่า insert ขึ้นเนี่ยเพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่าผมจะบรรยายความน่ารักเนี่ยออกไปได้ยังไงคือมันเป็นรสนิยมด้วยส่วนหนึ่งนะครับเอาเป็นว่าใครนะครับที่มีฉากที่คิดว่าน่ารักน่ารักของน้องอาเคบิเนี่ยก็ พูดคุยกันได้เช่นเคยนะครับถ้าจะให้ผมยกตัวอย่างในฉากที่ผมชอบนะครับแน่นอนครับสำหรับคนที่ติดตามผมมานานเนี่ยก็จะรู้ว่าผมเป็นคนที่ชอบสาวแว่นเอามากๆเลยเรื่องนี้ก็มีครับที่น้องอาเคบินั้นใส่แว่นซึ่งสวยมากๆมันอยู่ในฉากในตอนที่3ครับผมที่น้องไปหลบฝนกับเพื่อนอีกคนนึงแล้วก็ถัดจากฉากนั้นมาไม่นานเนี่ยน้องก็ใส่แว่น ผมจะหาภาพประกอบเนี้ยมาเป็น background ให้ได้ <laughs> ความชอบล้วนๆความน่ารักของน้องเคบิเป็นอีกตัวละครหนึ่งนะครับที่ผมพูดถึงแต่ที่จริงมันมีเยอะมากที่ตัวละครอื่นเขาทำ moment น่ารักอะไรเงี้ยแต่ที่ขาดไม่ได้ครับผมมองว่าเป็นตัวละครที่แย่งซีนสุดๆนั่นก็คือน้องของน้องอาเคบินะครับที่มีชื่อว่าคาโอจังที่เวลาปรากฏตัวทีไรทีไรเนี่ยคือมันน่ารักมากๆอ่ะน่ารักจริงๆผมไม่รู้ผมจะอธิบายยังไงแต่มันน่ารักจริงๆครับผมมันเบียดทุกคนให้ลงคลองได้เลยอ่ะ <laughs> อันนี้ก็เวอร์ไปก็อย่างที่ผมพูดไปเมื่อกี้ครับน้องเป็นตัวละครที่น่ารักเอามากๆเลยเป็นเด็กที่น่ารักทำอะไรกับพี่สาวก็น่ารักผมบอกเลยว่าใครที่ดูเรื่องนี้แล้วชอบเนี่ยตัวละครตัวเนี้ยจะเป็นอันดับแรกๆเลยที่ถ้ามีคนถามว่าตัวละครไหนที่คุณชื่นชอบหรือคิดว่าน่ารักที่สุดในเรื่องนะครับก็ต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับผมชอบเด็กเป็นทุนเดิมอยู่แล้วหมายถึงเด็กทารกเด็กตัวเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเวลาเห็นอะไรพวกเนี้ยมันก็จะน่ารักไปซะหมดเลยก็คงจะเหมือนกับคนที่ชอบแมวแล้วก็ไม่ชอบแมวละมั้งอ่ะก็มาถึงหัวข้อสุดท้ายนะครับซึ่งเป็นหัวข้อที่สำคัญมากๆสำหรับผมนะครับก็คือความอิ่มเอมใจที่เรื่องเขาได้มอบให้นะครับที่บอกว่าสำคัญมากๆเพราะว่าผมตั้งธงไว้นั่นก็คือความอิ่มเอมใจแล้วก็เรื่องนี้เนี่ยก็เป็นอีกเรื่องนึงที่ผมคาดหวังมากๆในส่วนนี้ก็หลังจากที่ผิดหวังกับน้องมาลินแล้วนะครับเรื่องความอิ่มเอมใจหรือเรื่องฮิวหัวใจเรื่องนี้ก็กอบกู้สิ่งนั้นที่ขาดหายไปให้ผมได้ในปีนี้ครับซึ่งเขาก็นำเสนอหรือทำออกมาได้ดีม มาก คือที่จริงอ่ะปีนี้ผมตั้งเป้าหมายเรื่องที่อยู่หัวใจไว้3เรื่องนะครับ ก็จะมีเรื่องชุดกะลาสี แล้วก็เรื่องของน้องมาริน แล้วก็อีกเรื่องนึงผมจำชื่อไม่ได้นะครับ เป็นน้องหัวสีชมพูอ่ะที่กำลังฉายอยู่ในตอนนี้ ซึ่งก็ชาวเน็ตก็ไปแซวนะครับว่าน้องเนี่ยไม่น่าจะใช่นางเอกน้องเป็นพระเอกซะมากกว่านะ เพราะว่าหล่อเท่โคตรคูลอ่ะแต่ว่าเรื่องนั้นมันก็ยังไม่จบนะครับ แล้วถึงแม้ว่ามันจะยังไม่จบผมก็ไม่ได้คาดหวังอะไรแล้วล่ะ เพราะว่าน้องอาเคบินะครับให้ผมได้เรียบร้อยแล้วไอ้เรื่องความหวังที่ผมตั้งไว้อะเรื่องนี้นะครับมันให้ความอิ่มเอมใจยังไงกับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง ความน่ารักอย่างเดียวนะครับไม่สามารถที่จะทำให้ความอิ่มเอมใจหรือฮิวหัวใจได้ทั้งหมดนะครับซึ่งมันก็มีอนิเมะที่เขานำเสนอเป็นแนวความรัก แล้วก็ทำให้เราอิ่มเอมใจมันก็มีนะครับแต่สำหรับผมความรักมันไม่บริสุทธิ์เสมอไปนะครับคือบางทีความรักมันก็มีแบบดราม่าอะไรพวกนี้เข้ามาเยอะแยะนะครับผมก็เลยคิดว่าการเอาใจช่วยหรือลุ้นไปกับตัวละครตัวละครหนึ่งนะครับที่ต้องฝ่าฟันอะไรมาด้วยตัวคนเดียว ผมว่าอย่างนี้เนี่ยมันน่าจะอิ่มเอมใจมากกว่า ซึ่งมันเป็นความสุขที่ไม่ต้องการอะไรตอบแทนอ่ะอ้าวผมก็ต้องขอพูดดักไว้ก่อนนะครับว่าสิ่งที่ผมพูดไปเนี่ยมันต้องมีความรู้สึกกับมันด้วยนะครับแล้วมันก็ต้องขึ้นอยู่กับต้นทุนของแต่ละคนเหมือนกันว่ามีความรู้สึกหรือความผูกพันแบบไหนมากกว่า และที่ผมพูดอยู่เนี่ยมันก็คือสำหรับผมนะครับตัวเรื่องนะครับเขาได้บอกว่าน้องอาเคบิเนี่ยเรียนอยู่คนเดียวมาตั้งแต่เล็กๆเลยคือตอนแรกนะครับ first touch แรกเลยที่ผมรู้ว่าน้องเนี่ยเรียนอยู่คนเดียวคือผมคิดแล้วว่าโอ้โหเป็นคนที่จิตใจเข้มแข็งมากผมรู้ตัวอีกทีก็กลางๆเรื่องแล้วอะคือที่จริงอะเรื่องนี้เขาเล่ามาตั้งแต่ตอนที่1ตอนที่2แล้วแต่ว่าผมไม่ได้สนใจเองซึ่งบอกเลยว่าโคตรพลาดหมายถึงตัวผมเองนะโคตรพลาดเลย <laughs> อ่ะพูดถึงตรงนี้ต่อนะครับถึงแม้ว่าตัวน้องเนี่ยจะอยู่คนเดียวนะครับน้องก็ร่าเริงได้ถึงแม้ว่าตัวน้องนะครับจะอยู่คนเดียวนะครับแต่ก็สนุกได้ซึ่งแน่นอนครับมันต้องมีครอบครัวหรือคนรอบข้าง support นะครับแล้วก็พ่อแม่ของน้องนะครับก็ support น้องเป็นอย่างดีเลยก็อย่างที่ผมพูดไปในช่วงแรกครับว่าผมไม่ได้สนใจเนื้อหาอะไรมันเลยแล้วก็เพราะผมไม่ได้สนใจนี่แหละครับมันก็เลยเมินทำให้ไม่รู้ตัวว่าโอ้โหเรื่องเขาเนี่ยมีการวางปมมีการวางความสัมพันธ์เอาไว้เรียบร้อยแล้วแล้วก็เพราะว่าผมไม่ได้สนใจนี่แหละครับมันก็เลยเป็นการเมินเนื้อหาสำคัญณจุดนี้ไปซึ่งตอนที่ไปดูรอบ2เนี่ยมันทำเอาตื้นตันเหมือนกันนะครับถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้รู้สึกอิ่มเอมใจเท่ากับครั้งแรกที่ดูแต่ว่ามันรู้สึกตื้นตันจริงๆว่า น้องคนนี้เขาเข้มแข็งเนาะน้องคนนี้เขาสู้เนาะแต่พอผมมารู้สึกตัวอีกทีนะครับหรือรับรู้ได้อีกทีเนี่ยมันก็กลายเป็นความผูกพันที่เอาใจช่วยน้องไปซะแล้วอะคือตรงนี้ต้องชื่นชมคนเล่าเรื่องมากๆครับว่าเขานำเสนอจากผมที่ไม่ได้สนใจอะไรเลยอะแต่เขามาเปิดแบบสวิตช์นิดเดียวอะแล้วทำให้เรารู้สึกไปตามเรื่องได้เนี่ยผมว่าโอ้โหอันนี้สุดมากก็หลังจากที่ผมรู้อย่างนี้แล้วนะครับก็ตอนที่ผมไปเขียนสคริปต์ไปดูซ้ำพวกฉากต่างๆนะครับที่ผมไม่ได้เข้าใจเนี่ยผมก็เข้าใจมันมากขึ้น อย่างเช่นในตอนแรกครับที่น้องได้ใส่ชุดกะลาสีนะครับผมงงมากว่าทำไมน้องถึงร้องไห้ผมงงตั้งแต่ตอนแรกเลยเอ้าร้องไห้ทำไมอ่ะตอนแรกเนี่ยผมก็คิดว่าเป็นความตื้นตันที่น้องไม่ได้ใส่มานานหรือเปล่าหรืออะไรยังไงซึ่งมันก็ใช่ครับที่น้องอยากใส่มากๆเพราะว่าน้องเนี่ยก็อยากใส่ชุดตามไอดอลที่น้องชอบนะครับแต่มันก็มีเนื้อหา detail ส่วนอื่นนะครับที่คุณลองคิดดูสิครับว่าเด็กผู้หญิงคนนึงนะครับที่อยู่คนเดียวมาตลอดตั้งแต่เด็กไม่มีเพื่อนเลยแล้ววันนี้นะครับน้องเขานะครับจะได้ใส่ชุดที่น้องชื่นชอบนะครับแล้วก็เป็นชุดที่น้องใส่ตามไอดอลอย่างที่ผมพูดไปนั่นแหละจากเด็กที่ไม่เคยเจอผู้คนในวันนี้เป็นวันเปิดเรียนครั้งแรกน้องต้องรวบรวมความกล้าเพื่อที่จะไปเผชิญหน้ากับเพื่อนคนอื่นๆความกังวลที่คิดว่าเขาจะชอบเราไหมเขาจะชอบในตัวเราหรือเปล่าเราจะทำอะไรที่มันแปลกๆในสายตาเขาไหมและเขาจะเป็นเพื่อนกับเราหรือเปล่าสิ่งที่ผมพูดไปเมื่อตะกี้นะครับตอนดูครั้งแรกผมไม่ได้คิดอะไรเลยก็อย่างที่ผมบอกแหละครับเพราะว่าผมไม่ได้สนใจผมเลยไม่ได้คิดอะไรเลยแต่พอผมรู้เรื่องนี้เนี่ยมันโอ้โห มันทำให้ผมเชียร์น้องเอาใจช่วยน้องมากๆอ่ะแล้วก็อีกอย่างที่มันเปิดโลกทัศน์ผมอย่างหนึ่งก็คือมันทำให้ผมเปลี่ยนมุมมองเลยครับว่าอนิเมะที่นำเดินเนื้อเรื่องหลักโดยผู้หญิงเนี่ยจุดประสงค์ที่ผู้สร้างหรือผู้แต่งเนี่ยที่เขาเอาผู้หญิงเป็นเนื้อเรื่องหลักเขาจะเจาะจงกลุ่มผู้หญิงอย่างเดียวที่ดูแล้วสนุกผู้ชายที่รับรู้หรือเข้าใจเนื้อหาและบริบทที่เขาอยากจะสื่อเนี่ยมันก็อินไปตามเรื่องได้เหมือนกันแต่หลักเลยมันขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละบุคคลจริงๆนะอันนี้ผมย้ำบ่อยมากเพราะว่าคนเรามีความชอบที่ไม่เหมือนกันมีความแตกต่างที่หลากหลายซึ่งนั่นเป็นเรื่องดีครับถ้าเราชอบในสิ่งที่ดีหรือในสิ่งที่เราชอบมันไม่ได้ไปทำร้ายหรือรบกวนใครในตอนแรกๆนะครับที่การเข้ามาของน้องอาเคบิกับเพื่อนๆคนนู้นคนนั้นคนนี้เนี่ยผมรู้สึกไม่ค่อยชอบนะอันนี้พูดถึง first touch แรกนะครับที่ผมยังไม่ได้เข้าใจเรื่องราวต่างๆนะครับในเรื่องที่เขาอยากจะนำเสนอผมรู้สึกเฉยๆมากๆแต่พอได้รู้เนื้อหาที่ลึกซึ้งแล้วเนี่ยผมกลับเอาใจช่วยอันนี้คือแปลกมากอันนี้ส่วนตัวผมว้าวกับตัวเองมากเลยนะอนิเมะที่พูดได้เลยว่ามีอคติหน่อยๆเพราะว่าผมเคยดูอนิเมะพวกยูริที่เขาชอบกันอะแต่ว่ามันไม่ใช่สไตล์เราอะมันดูแล้วมันน่าเบื่อหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าผมไม่ได้ปรามาสว่าคนที่ชอบยูริไม่ดีอะไรอย่างงี้นะครับมันเป็นความชอบนะคือต้องบอกก่อนว่าประสบการณ์ผมในการดูอนิเมะแนวยูริมันไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะฮะหมายถึงดูแล้วไม่ค่อยสนุกนั่นแหละก็อย่างที่พูดไปเลยครับว่าหลังจากที่ผมได้รู้เนื้อหาที่ลึกซึ้งแล้วมันกลับทำให้ผมเอาใจช่วยน้องอาเคบิเรื่อยๆเรื่อยๆคือต้องขออภัยคนดูด้วยนะครับผมอาจจะพูดสับวนไปวนมาเพราะผมไม่รู้ผมจะอธิบายให้ออกมาเป็นคำแล้วให้คนฟังหรือคนดูเนี่ยเข้าใจยังไงมันเป็นความรู้สึกที่อยากเอาใจช่วยอยากให้น้องเจอเพื่อนใหม่ๆอยากให้เจอเพื่อนเยอะๆอยากให้เจอเพื่อนดีๆซึ่งในตอนที่11ของอนิเมะนะครับก็มีการกลับไปที่โรงเรียนประถมเก่าของน้องนะครับที่น้องอาเคบินั้นเคยเรียนอยู่ที่ผมบอกว่าเรียนอยู่คนเดียวตั้งแต่เด็กอ่ะมันมีฉากที่ทำให้เราเห็นมุมมองของน้องอาเคบิอารมณ์ของน้องอาเคบิแล้วก็มีฉากความตื้นตันของคนที่เป็นครูที่เห็นน้องอาเคบิมีเพื่อนนะครับคือครูท่านนี้นะครับเป็นคนที่สอนน้องตั้งแต่เด็กเพราะฉะนั้นครูเนี่ยจะเป็นคนที่ รู้เกี่ยวกับตัวน้องมากๆอีกคนหนึ่งเลยซึ่งโรงเรียนนี้นะครับไม่ได้มีแค่น้องอาเคบินะครับที่เรียนอยู่คนเดียวนะครับก็ยังมีอีกคนหนึ่งที่เรียนต่อจากน้องอาเคบินั่นก็คือน้องคาโอะนั่นเองน้องก็มีบ่นนะครับว่าอยู่คนเดียวแล้วมันก็เหงาอะแต่ว่าในเรื่องนะครับน้องจะไม่แสดงอาการอย่างนี้ออกมาให้พี่สาวได้เห็นเลยแต่มันก็มีอยู่ตอนหนึ่งที่อยู่ๆน้องก็เผลอหลุดออกมาว่ามันเหงาอะในตรงนี้นะครับผมมองว่าน้องคาโอะนะครับไม่ได้เข้มแข็งเหมือนน้องอาเคบินะครับซึ่งมันก็จะมีฉากโมเมนต์ที่พี่สาวกับน้องสาวเล่นด้วยกันแล้วก็ปลอบโยนกันนิดๆหน่อยๆซึ่งเห็นก็แหม <laughs> ทั้งน่ารักทั้งอิ่มเอมใจควบคู่กันเลยความอิ่มเอมใจในเรื่องนี้นะครับแต่ละคนผมคิดว่าคงมีหลายๆฉากที่ทำให้รู้สึกอิ่มเอมใจที่ไม่เหมือนกันแต่สำหรับผมนะครับมันก็คือในตอนที่12ซึ่งเป็นตอนสรุปของเรื่องนั่นเองโมเมนต์ในตอนนี้นะครับมันทำให้ผมรู้สึกอิ่มเอมใจที่สุดแล้วในเรื่องนี้จริงๆผมมีอีกฉากหนึ่งนะครับที่คิดไว้นั่นก็คือตอนก่อนหน้านี้ตอนที่11มันจะมีฉากที่พวกน้องอาเคบินะครับไปซ้อมวอลเลย์บอลอยู่ที่โรงเรียนประถมเก่าของน้องอาเคบิแต่พอผมมานั่งคิดวิเคราะห์แยกแยะแล้วเนี่ยส่วนตัวผมคิดว่าฉากนี้มันรู้สึกประทับใจมากกว่านะครับมันยังไม่ได้ถึงขั้นแบบอิ่มเอมใจสุดๆมันประทับใจอ่ะคือผมไม่รู้ว่าจะบรรยายออกมาให้มันเป็นคำยังไงดีแต่มันประทับใจอ่ะไอฉากเนี้ยอ่ะตัดกลับมาตอนที่12นี้นะครับคือถึงแม้ว่าตัวของครูของน้องอาเคบินะครับมีบทน้อยมากแต่ว่ามันมีฉากที่ทำให้ครูมาเห็นว่าน้องอาเคบิเนี่ยมีเพื่อนเยอะแยะแล้วเนี่ยอธิบายไม่ถูกจริงๆมันรู้สึกประทับใจอ่ะเหมือนครูที่เคยสั่งสอนมาแล้วก็เห็นเรามีเพื่อนเยอะตามที่ใฝ่ฝันก็ประทับใจส่วนตัวของน้องอาเคบิก็รู้สึกตื้นตันและดีใจที่มีเพื่อนๆเยอะแยะแบบนี้เพราะฉะนั้นนะครับผมก็เลยคิดว่าฉากที่ทำให้ผมรู้สึกอิ่มเอมใจสุดๆมันก็คือตอนสุดท้ายนี่แหละครับเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันได้ถูกใช้ในตอนนี้เยอะมากเราจะได้เห็นความพยายามที่พวกน้องทำมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้เราจะได้เห็นความสามัคคีและความสวยงามที่เรื่องเขาได้มอบให้ในตอนนี้พร้อมกับการเล่าเรื่องที่ใช้ดนตรีในการเล่าเรื่องก็อย่างที่พูดไปก่อนหน้านี้ครับเขาใช้จังหวะดนตรีในการเล่าเรื่องแบบสรุปในหลายๆเหตุการณ์ในงานกีฬาสีครั้งนี้โดยทำให้มันซิงก์กับภาพและวิดีโอที่เขาอยากจะนำเสนอครับผมว่าคนที่ดูมาเนี่ยคงไม่ต้องสาธยายอะไรเยอะนะครับฉากเด่นๆก็จะมีกีฬาว่ายน้ำมีวอลเลย์บอลแล้วก็มีการแสดงของน้องอาเคบินะครับที่สวยสดงดงามมากๆซึ่งสรุปสุดท้ายนะครับห้องของน้องอาเคบิก็คือปี1ห้อง3ก็ได้อันดับ1ของงานกีฬาสีครั้งนี้นะครับผมแล้วก็ชีวิตประจำวันของน้องอาเคบิก็ยังคงดำเนินต่อไปนี่ก็เป็นทั้งหมดนะครับที่ผมอยากจะหยิบยกมาคุยแล้วก็นำเสนอนะครับแม้ว่าอาจจะมีบางอย่างที่ตกหล่นหรือบางอย่างที่ผมไม่ได้พูดถึงนะครับก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับอันนี้ย้ำอีกทีนึงต้องขออภัยที่บางทีมันอาจจะมีพูดสับสนวกไปวนมานะครับเพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่าผมจะอธิบายให้มันเป็นคำพูดยังไงอะไม่รู้จะอธิบายยังไงไม่รู้จริงๆ อ่ะก็เป็นว่าตัดเข้าไปสู่ช่วงรีวิวกันเลยครับผม
รอยยิ้มที่บังเกิดบน
เธอหวานละมุนไปทั้งดวงใจเหล่าเมฆลอยและรับขอบฟ้าไกลยังเปล่งประกายในทุกวันที่เจอความรักที่บังเกิดเออล้นในใจ
อ่ะเริ่มที่เนื้อเรื่องกันก่อนเหมือนเช่นเคยเนื้อเรื่องที่ลึกซึ้งการเล่าเรื่องที่น่าติดตามองค์ประกอบหลายๆอย่างที่ทำให้เรื่องนี้โคตรหิวหัวใจแบบสุดๆคือมันตรงคอนเซปต์ที่ผมอยากได้ก็คือเรื่องที่เอาไว้หิวหัวใจแล้วดูแล้วอิ่มเอมใจอะเนื้อเรื่องที่ผมบอกว่ามันลึกซึ้งเนี่ยคือนี่เป็นมุมมองผมนะครับถึงแม้ว่ามันจะมีแค่เรื่องราวของน้องอาเคบิแต่สำหรับผมการที่ได้เห็นเด็กคนนึงที่อยู่คนเดียวแล้วก็เติบโตมาโดยที่ไม่มีเพื่อนอะมีแค่พ่อแม่หรือครอบครัวที่คอย support และการที่เขาได้เจอสิ่งที่เขาต้องการได้เจอเพื่อนใหม่ๆเจอคนใหม่ๆสำหรับผมมันคือลึกซึ้งมากบทบาทของแต่ละตัวละครนะครับก็มีจุดเด่นที่แตกต่างกันออกไปมันทำให้เรื่องเนี่ยค่อนข้างจะมีมิติแล้วก็ในแต่ละตัวละครนะครับถึงแม้ว่าจะมีบางตัวละครนะครับที่ออกมาน้อยบ้างเยอะบ้างมันก็เป็นช่วงที่ขาดไม่ได้เลยครับกับการนำเสนอที่อยากให้เราอิ่มเอมใจนะเพราะว่าเป้าหมายของน้องอาเคบิคือการได้เจอเพื่อนเยอะๆเพราะฉะนั้นเพื่อนแต่ละคนเนี่ยมันก็ควรที่จะมีอุปนิสัยที่ไม่เหมือนกันแล้วก็มีเอกลักษณ์ของแต่ละคนที่ชัดเจนซึ่งเรื่องนี้ก็ทำออกมาอย่างนั้นครับผมการเล่าเรื่องที่ทุกช่วงของเนื้อเรื่องนะครับล้วนมีจุดประสงค์ในการเล่าเรื่องเข้าหาตัวละครนี้เพราะอยากให้รู้อะไรเข้าหาตัวละครนี้อยากให้มีความรู้สึกแบบไหนมันมีจุดประสงค์ที่ชัดเจนมากๆครับแต่ว่าต้องขอบอกก่อนว่าในรอบแรกผมไม่รู้นะครับอันนี้ย้ำอีกทีในแต่ละตอนนะครับก็มีปมปัญหาให้เล่นหนักบ้างเบาบ้างก็ขึ้นอยู่กับเนื้อหาแล้วก็ช่วงเวลาของแต่ละตอนนั้นๆเลยแต่ส่วนมากมันจะเบานะครับเพื่อให้เรื่องเนี่ยมันดูไม่จริงจังมากไม่ dark มากแค่อาจจะเป็นเนื้อหาที่หยอดไว้อย่างเช่นปมปัญหาของน้องอาเคบินะครับที่หยอดไว้หยอดไว้แล้วก็ค่อยมาเล่นแบบจริงๆจังๆในท้ายเรื่องการเล่าเรื่องชีวิตประจำวันก็เล่าออกมาได้ค่อนข้างที่จะสนุกนะครับถึงแม้ว่ามันก็ไม่ได้สนุกไปทุกตอนหรอกครับแต่ว่าการเล่าแบบนี้มันทำให้บทสรุปที่มันจะเกิดขึ้นน่ะมันดูอิ่มเอมใจแล้วก็ประทับใจนะครับและปมปัญหาต่างๆนะครับของน้องอาเคบินะครับถึงแม้ว่าจะเล่าออกมาด้วยความน่ารักนะครับแต่ข้างในก็ยังแอบมีความจริงจังแฝงอยู่นะครับอาจจะเล็กน้อยต้องพูดว่าเล็กน้อยเพราะว่าเรื่องนี้เขาเน้นไปที่ดูง่ายสบายเด็กดูได้ผู้ใหญ่ก็ดูได้นะครับไม่มีเนื้อหาล่อแหลมไม่มีอะไรที่มัน18บวกอ่ะคือถามว่ามันมีไหมมันก็มีครับแต่ว่ามันไม่ได้ถึงขนาดที่แบบโชว์จ๋าผมเรียกว่ามันเป็นฉาก service แล้วก็ผลพลอยได้แล้วกันนี่คือข้อดีที่พูดไปนะครับที่ผมพอจะกลั่นออกมาได้ต่อไปก็คือข้อเสียนะครับข้อเสียถึงแม้ว่าเนื้อเรื่องเนี่ยมันจะดูลึกซึ้งแต่ถ้านำเสนอไม่ดีหรือเล่าไม่ดีตอนสรุปมันจะจืดมากแต่เรื่องนี้เนี่ยมันแค่เกือบมันไม่ได้ไปถึงจุดที่ผมว่าไปเมื่อกี้อีกอย่างที่ผมไม่นับว่ามันเป็นข้อเสียก็คือมันเป็นแนวผู้หญิงล้วนครับเพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นรสนิยมหลักๆแล้วนะครับข้อเสียมันก็คือ การเล่าเรื่องที่บางทีอ่ะมันก็นานไปบางทีมันก็ไม่มีอะไรอะไรเงี้ยอันนี้สมมุตินะครับอย่างเช่นว่าคนที่ชอบถ่ายรูปพอเขาเห็นตัวละครหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันถ่ายรูปมันก็จะดูสนุกไปแต่สำหรับคนที่ไม่ได้สนใจก็อาจจะแบบเฉยๆแล้วรู้สึกว่านานจังเลยว่าเมื่อไหร่จะเปลี่ยนฉากอะไรเงี้ยหรือบางคนที่ชอบการละเล่นทั่วไปหรือการเล่นของตัวละครทำนู่นทำมันทำนี่และอีกคนหนึ่งที่ไม่ได้ชอบอะไรแบบนี้ก็จะเล่นอะไรฮะมันดูติ๊งตองมันดูตลกจังเลยมันดูไร้สาระจังเลยอะไรพวกเนี้ยคือต้องยอมรับว่าส่วนหนึ่งมันเป็นความชอบด้วยอีกส่วนหนึ่งมันก็เป็นการยืดเนื้อเรื่องด้วยนะครับงานภาพนะครับคือแบบอนิเมะฉายโรงเลยผมบอกเลยว่ามันระดับนั้นจริงๆครับแต่วงเล็บหน่อยนะว่าแค่บางซีน เพราะว่าถ้าจะให้อนิเมะซีรีส์ไปทำเหมือนโรงภาพยนตร์ผมว่างบบานปลายแน่นอนแน่นอนครับงานเผามันก็มีฉากไกลมีให้เห็นแน่นอนครับว่าตัวละครไม่มีตาหรืออะไรพวกนี้แต่เอาจริงๆมันก็เทียบไม่ได้กับฉากที่เขาโชว์ให้เห็นถึงความสวยงามหลายๆฉากในเรื่องนะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยองค์รวมเนี่ยผมไม่ได้หักคะแนนเรื่องงานเผาฉากไกลนะครับเหมือนน้องมารินอะที่บางทีมันไม่ไกลมากก็ไม่มีลูกตาอะไรเงี้ยดนตรี sound ประกอบผมบอกเลยว่า sound ที่เขาประพันธ์ขึ้นมาเนี่ยโคตรจะเข้ากับฉากเลยนะ หรือบรรยากาศนั้นๆคือมันก็มีช็อตที่ sound เด่นบ้างเบาบ้างคือ sound ที่ผมว่าเขาอยากจะนำเสนอสุดๆเลยก็คือ sound ตอนสุดท้ายครับ sound ตอนสุดท้ายเป็นอะไรที่ถามว่ามันเข้าไหมมันก็เข้านะครับเข้าในที่นี้คือเข้าถึงอารมณ์และบทบาทต่างๆนะครับซึ่งโอ้โหไม่รู้จะบรรยายยังไงก็ลองไปฟังกันเอาเองนะครับ ก็สำหรับคนที่ดูมาแล้วก็คงจะรู้ครับว่ามันเป็นยังไงเรื่องเปียโนกับไวโอลินแล้วก็ที่ผมไม่ได้หักคะแนนเพราะว่าผมว่าแบบนี้แหละดีแล้วก็คือในฉากสุดท้ายนะครับคนที่เล่นเปียโนนะก็คือน้องหัวเหลืองนะครับน้องคิสกิเอริกะนะครับเดี๋ยวผมขอเรียกน้องว่าเอริกะแล้วกันน้องเอริกะเนี่ยเล่นไปสักพักนึงนะครับเรื่องก็จะตัดมาบอกว่าเอ๊ะเพลงนี้ท่อนสุดท้ายมันเป็นไวโอลินเนี่ยก็มีคนเอาไวโอลินให้น้องเล่นนะครับแล้วอยู่ๆเปียโนมันก็ดังทั้งที่มันไม่มีคนกดอะที่ผมไม่หักอะเพราะว่าถ้ามันขาดเปียโนมันจะรู้สึก real เกินไปครับมันอาจจะทำให้คนที่ดูเนี่ยไม่ได้อินกับเรื่องซะแบบ 100% อะแต่เอาจริงๆผมก็อยากให้มันเบียวนะแต่ผมว่าจริงๆผู้สร้างเขาน่าจะตั้งใจมากกว่านะครับเขาคงจะมีการคุยกันแล้วแหละว่าเอ๊ถ้าให้มัน real เนี่ยมันก็อาจจะดึงอารมณ์ไม่สุดแล้วมั้งเอาเปียโนใส่แล้วกันแล้วก็มาตัดช่วง real ช่วงสุดท้ายก็คือช่วงที่น้องเนี่ยเล่นไวโอลินเสร็จนะครับแล้วก็อีกใช้มืออีกข้างหนึ่งมากดเปียโนแล้วก็กลับมาเล่นไวโอลินอีกทีผมก็เลยมองว่าตรงเนี้ยผู้สร้างเขาตั้งใจผมก็เลยไม่ได้หักคะแนนนะครับอ่ะ นี่ก็คือทั้งหมดของรีวิวชุดกะลาสีของอาเคบิจังนะครับก็ต้องย้ำอีกทีนึงต้องย้ำหลายๆรอบนะฮะก็คือทั้งหมดที่คุณได้รับชมรับฟังมาในคลิปนี้มันเป็นความชอบส่วนบุคคลของผมเองนะครับทุกอย่างมันเกิดจากความรู้สึกผมที่ผมได้นำเสนอแล้วก็กลั่นกรองออกมาเป็นแบบนี้ใครที่ดูเนี่ยก็อาจจะไม่ได้รู้สึกแบบผมหรือรู้สึกมากกว่าผมมันเป็นไปได้หมดเลยอ่ะเนื้อเรื่องนะครับก็เป็นอะไรที่อิ่มเอมใจ สุดๆแล้วก็เนื้อหาที่ดูซ้ำอีกรอบนึงเนี่ยโอ้โหนี่กูลืมได้ยังไงบอกเลยว่าขอหยาบทีผมให้คะแนนอยู่ที่9เต็ม10คะแนนครับผม ที่หักไป1คะแนนนะครับเพราะว่าการเล่าเรื่องอ่ะอย่างที่ผมบอกบางทีมันมีการเล่าเรื่องที่มันเจาะจงเกินไปบางทีมันก็เลยทำให้คนที่ไม่อินมากหรือคนที่ไม่ได้ชอบเนี่ยมันก็อาจจะทำให้รู้สึกเบื่อได้งานภาพอันนี้ผมก็คงไม่ต้องพูดมากนะครับ <laughs> เพราะว่าภาพที่อินเสิร์ตขึ้นมาให้ดูรัวๆเนี่ยก็คงจะรู้แล้วครับว่างานภาพเรื่องนี้นี่คือระดับ AAA สุดๆจริงๆผมให้คะแนนอยู่ที่10เต็ม10ครับผมเพลงดนตรีประกอบนะครับที่มันมีพีคสุดสำหรับผมก็คือช่วงตอนสุดท้ายเลยแต่ช่วงอื่นมันก็มีนะครับมันก็อาจจะไม่ได้เด่นเท่าตอนสุดท้ายเพราะว่าตอนสุดท้ายเขาเอาซาวเพลงเนี่ยมาเป็นการเล่าเรื่องมันก็เลยทำให้มันเด่นเอามากๆส่วนตัวนะครับเพลงดนตรีซาวประกอบนะครับก็ผมให้คะแนนอยู่ที่8เต็ม10คะแนนครับผมอนิเมะชุดกะลาสีของอาเคบิจังนะครับหรือน้องอาเคบิจัง <laughs> อาจจะเรียกหลายชื่อหน่อยแต่ง่ายๆคือมันเป็นชุดของน้องอาเคบินะครับผมให้คะแนนอยู่ที่9เต็ม10คะแนนครับผม เป็นอนิเมะอีกเรื่องหนึ่งที่ใครที่ต้องการความน่ารักความน่าเอ็นดูความอิ่มเอมใจต้องเรื่องนี้เลยไม่ผิดหวังที่คาดไว้สูงนะครับอ่ะก็พูดคุยกันท้ายคลิปนะครับเรื่องนี้นะครับผมไม่ได้ดูตั้งแต่ตอนที่1ที่มันออกฉายใหม่ๆนะผมจำได้เลยว่าผมมารู้สึกแบบว่าอยากมีความหวังกับเรื่องนี้อยากให้มันเป็นเรื่องที่หัวใจเราอะก็น่าจะตอนที่4ที่5แล้วมั้งคือเรื่องนี้แฟนผมเป็นคนแนะนำมาว่าเฮ้ยพี่ดูเรื่องนี้ดิเรื่องนี้เนี่ยพี่ต้องชอบแน่ๆเลยซึ่งก็อย่างที่บอกว่าตอนดูตอนแรกผมไม่ได้อะไรเลยเพราะว่าไม่ได้สนใจอะ <laughs> มันเป็นแนวยูริเราไม่ได้สนใจอะไรแต่พอดูไปดูไปว่ะ มันลึกขึ้นลึกขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆจนทำให้รู้สึกไปกับเรื่องได้เนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าต้องยกความดีความชอบให้กับคนเล่าเรื่องมากเขา เล่าให้ผมจนรู้สึกไปกับเรื่องได้อะสำหรับใครนะครับที่มีความคิดเห็นยังไงกับชุดกะลาสีของอาเคบิจังนะครับก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับมีฉากไหนที่ผมไม่ได้พูดถึงหรือยังไงก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับแล้วก็ต่อจากคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นอนิเมะที่มีชื่อเรื่องว่าโคโรชิไอนะครับที่จบไปแล้วล่ะมันมาพร้อมกันมันก็จบแล้วล่ะซึ่งผมทำช้าเอง <laughs> คือที่ช้าไม่ใช่เพราะอะไรนะครับคนเขียนสคริปต์เป็นคนเดียวคนที่ตัดต่อนะครับคนอัดก็เป็นคนเดียวกันกับคนที่ตัดต่อนะครับพูดง่ายๆคือผมนั่นแหละคนเดียวที่ทำอยู่ มันก็เลยทำให้ล่าช้าอันนี้เราก็ต้องขออภัยด้วยส่วน Attack on Titan ก็อย่างที่บอกไปในคลิปก่อนหน้านี้นะครับว่าจะเป็นแค่ พูดถึงความรู้สึกหลังดูนะครับก็คงจะทำเหมือนแนวคลิปพูดถึงอนิเมะนี่แหละครับแต่ว่าก็คงจะไม่มีรีวิวในช่วงท้ายสุดท้ายนี้ก็ขอบคุณมากๆครับที่เข้ามารับชมรับฟังกันนะครับผมผิดพลาดประการใดพูดวกไปวนมายังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมถ้าชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมส่วนใครที่อยากสนับสนุนโดยการโดเนทเนี่ยก็ช่องทางก็อยู่ใต้คลิปเลยครับผมขอบคุณมากๆครับที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ